คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว เฮ้ย โล่มาอีก ไอ้ขวานขวาน โอ้โห บิ๊กวิน โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาบัง CH สอง นะ ช่องใหม่ๆนะ ช่องที่ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะฮะ วันนี้มาในเครดิต สองเก้าเก้า นะฮะ มาเริ่มที่เดิมพันที่ เก้า เครดิตเลย มา สล็อตโรม่านะฮะ นี่เป็นสล็อตโรม่า นักรบผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาได้แจกกันเลย โอ้โห มาฮะ มาฮะ ยังเสียอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย เปิดมาก็เสียเลย บ้าไปแล้ว หมุนไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวอธิบายช่องบังนิดนึงนะฮะ บังนี่เป็นช่องใหม่นะฮะ ชื่อช่องอบัง ซี เอช คูณสองนะ ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะฮะ ก็จะมีคอนเทนต์มาเสิร์ฟทุกๆวันนะฮะ เอ่อ เกี่ยวกับ พวกสล็อตพวกนี้นะ ได้โล่ เฮ้ย ได้โล่ โอ้โห มาแล้วขึ้นมา สามร้อยยี่สิบ แล้ว ยี่สิบสาม อ่ะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย คอมโบ โอ้โห มา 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 ก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย ดาบกับขวานว่ะ เฮ้ย โอ้โห นี่ก็หมุนไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องบังนะ ฝากทุกคนติดตามไปด้วยนะ เออ ยัง ยังไม่มา งั้นเพิ่มไปเป็น สิบสองละกัน นะฮะ ไปจังหวะนี้หมุนไปเรื่อยๆ โอ้ย มงกุฎเฉย เฮ้ย มาอยู่ มาอยู่ มงกุฎมาอยู่ มา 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 แต่ ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะว่า ที่มาเล่นให้ดูเนี่ย ไม่ได้แบบอยากให้ทุกคนไปเล่นตามไปเล่นอะไรนะ เรามาเล่นให้ดูเฉยๆเพื่อความบันเทิงนะ น้องๆหนูๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ อันนี้มาเล่นให้ดูเฉยๆนะ เออ มาครับ เรื่อยๆครับ ตอนนี้ ยังทรงๆอยู่นะ เออ สล็อตโรม่า เฮ้ย อะไร คอมโบหนึ่ง อื้อหือ คอมโบอ่ะ อ่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาแจกันมาอีกแก สวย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  เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหอ่ะเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออเอออย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยเอ้ย <laughs> โอ้ยองุ่นเฮ้ยกินสักพวงหนึ่งดิได้ทั้งสามพวงเนี่ยบ้าเฮ้ย โอ้ยไม่มาเลยเหรอไม่มาเลยเหรอเนี่ย จะบ้าตายจริงเชียว เฮ้ยเฮ้ยอย่านิ่งเดี๋ยวไอ้หนุ่มอย่านิ่งเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหไม่ได้เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเหลือร้อยแปดสิบเก้า เฮ้ย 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 อุ้ยได้โล่มาได้มาสี่ เออองุ่นมาสี่พวงนั้นๆ เฮ้ย แจกันมาอีกห้าโอ้โห มาละมาละมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเรื่อยๆอ่ะเรื่อยๆน้อนๆเรื่อยๆ free spin ว่ะเฮ้ย สวยสวยสวยได้ free spin มาสามนะเนี่ย โอ้โหมาละ ปึ๊บ โอ้โห สุดยอด มามา องุ่นมาอีกสี่พวงนะ มาละมาละเริ่มมาละ อ๋อมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนอนๆเอ้ย เอ้ย องุ่นมาอีก เอ้ย ก็ คือได้อยู่นะเนี่ยเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปนะ เฮ้ย อันนี้ย้ำนะเครดิตสองเก้าเก้านะต้นต้น ต้นเกมที่เล่นไปนะสองเก้าเก้านะเดิมพันสิบสองนะ มา หมุนต่อไปเรื่อยๆนะเนี่ยมา โอ้โหห้าสิบสอง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเริ่มมาแล้วทุนเริ่มมาแล้วทุนเริ่มมาคืนละ ลุ้นลุ้นเหนื่อยหน่อยนะเนี่ยโอ้ย อะไรครับเนี่ย มา โอ้โหแจแจกันออกบ่อยนะแจกันกับโล่เนี่ยออกบ่อยมากเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โห คอมโบกัน สามสิบสองละ เอาได้ free spin อีกแล้ว มาดิครับมาดิครับ รอบนี้รอบนี้ free spin ขอกำไรหน่อยวะมา ปึ๊บ โอ้โห สุดยอด เอ้ย ได้อยู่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย free spin ก็ไม่เสียนะเนี่ย free spin ก็โอเคนะเนี่ยเฮ้ยไม่เกลือไม่เกลือ มาละ สิงโตกับดาบกับโล่ มาละ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เรื่อยๆอยู่ครับ เรื่อยๆอยู่ เรื่อยๆอยู่ ไม่เจ๊งนะ ไม่เจ๊งนะวาย อื้อหือ อุ๊ยแจกันกับโล่นี่ออกบ่อยจริงๆนะ เฮ้ย <laughs> มาเยอะๆหน่อย มาเยอะๆหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เอ้ย โบนัสเฉย อะไรครับเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะ เอ้ย โล่มาว่ะ โล่ โอ้โห ดาบกับขวานก็มาบ่อย เอ้ย ไปไปมาเครดิตแล้ว สี่ร้อยสิบสามแล้วเนี่ย เอ้ย เป็นเล่นไปนะ โอ้ เฮ้ย โอ้ ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เรื่อยๆแบบนี้ก็ดีนะ เรื่อยๆก็โอเคนะ เออ ดูกันไปยาวๆฮะ ดูกันไปยาวๆมา มาละโลสี่ สวย เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆฮะ ดีกว่าเกลือฮะ ดีกว่าไม่ได้อะไรฮะ <laughs> จะบ้าจริงเดี๋ยวโอ้ย มามามา โล่มาอีกแล้วฮะ โอ้โห เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ องุ่นนะ เฮ้ย ยี่สิบสี่ว่ะ สวย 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 โอ้ย มาอีก สวย โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบห้าแล้วทุกคน เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร ได้อยู่แปลว่า ได้ เอ้ย ได้อยู่แปลว่าไม่ได้อะไร บ้า ไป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  let's go let's go ต่อต่อไป ปึ๊บ โอ้โห มาว่ะ หกสิบ เฮ้ย เฮ้ย มาเยอะๆเลย เร็วๆ โอ้โห ว่าไม่ได้นะ มาบ่อย แต่โอ้โห มา มาทีนึงก็เจ็บตายอยู่นะ เฮ้ย องุ่น เฮ้ย นี่ ไปซะหน่อย ไปซะหน่อย มาอีก โอ้โห ห้าร้อยสามสิบสาม แล้วทุกคน อย่างนี้มันต้องเพิ่มไป สิบห้า ไป คุณเพิ่มไปหน่อยนึง เฮ้ย สามสิบห้า เฮ้ย เอ้ย เรื่อยๆ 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 มา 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 ฝากอีกครั้งนะฮะ ช่องบัง อาบัง ซี เอช เอ็กซ์ สอง หรือคูณสองเนี่ย ฝากติดตามมาด้วยนะฮะ นี่เป็นคลิปแรกนะฮะ ก็ ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนคุณผู้ชมด้วยนะฮะ เออ ทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้รับชม เรื่อยๆทุกวันนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ เออ ย้ำอีกทีนะฮะว่า เป็นคลิปที่ นำมาให้ทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ไม่มีจุดประสงค์ในการที่จะไป ให้ทุกคนเล่นตามอะไรนะฮะ ก็ ประมาณนั้นนะฮะ เออ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ น้องๆอายุสิบแปดปีนะ ไม่ ควรไปเล่นนะ มาดูต่อดีกว่า มา เพิ่มเป็นสามสิบแล้วทีนี้ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย มัน เริ่มไม่ได้เว้ย อะไรเนี่ย เออ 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 มาสักหน่อยวะ อ่ะ เฮ้ย ดูซิมาสองเก้าเก้าเนี่ยเราจะได้ ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย เออ จะไปเท่าไหร่ สองเก้าเก้าเนี่ย หมุนอีกสักรอบไป โอ้ย อีกรอบ ไม่ได้ เอ้ย โอ้โห ไม่ได้เว้ย เอาละ เอาละ เอ้ย องุ่นมาหน่อย โอ้ย เริ่มอยู่ไม่สุขเลย <laughs> บางเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วเนี่ย โอ้ย กลับไปขายโรตีดีไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย เหลือสองหกสามบ้าไปแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 คืนมาหน่อย เอ้ย คืนมาหน่อย เฮ้ย เหลือสองเก้าสาม จะรั่ว บัง บังเลยกลับไปขายโรตี เฮ้ย เอ้ย จะได้ก็ได้เลย เฮ้ย อะไรเนี่ย ตกใจเมื่อกี้ตก เฮ้ย โล่มาอีก ไอ้ขวาน ขวาน โอ้โห บิ๊กวิน โอ้โห โอ้ย โทษ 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 โอ้ย จะรั่วเลยเมื่อกี้ เอ้ย จะได้ก็ได้เลย เฮ้ย ไอ้ไรวะ โอ้ย หายใจแทบไม่ทัน ปรับตัวไม่ทันอ่ะ บังดุ้งเลยตอนแรกจะไปขายโรตีนะ โอ้โห ได้บิ๊กวินมาเมื่อกี้แบบ มาได้ต่อเลยเนี่ย เอ้ย เออ หาแล้ว หก เจ็ดสาม เฮ้ย เล่นไปนะ ออกบิ๊กวินมาทีหนึ่ง แทบ แทบลองเลยนะ โอ้ เมื่อกี้เกือบไปขายโรตี <laughs> เออ มาละโลมาอีกแก เออ มา มาก็ยังดีกว่าไม่มานะ เอา มาแล้วแจกันห้าใบนะน้องๆ เฮ้ย ร้อยยี่สิบ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด เฮ้ย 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 โอ้ย สองร้อยว่ะ มาแปดหกสามนะ แล้วทุกคนดูเครดิตด้านซ้ายมือนะ ตอนแรกเราสองเก้าเก้านะ เฮ้ย <coughs> โอ้ย ขออภัยด้วย <coughs> มาละ เริ่มมาละ เริ่มมาละ เอ้ย เอ้ย สล็อตโรม่ามันก็ได้อยู่เนี่ย เฮ้ย สี่สิบว่ะ เออ อีกสี่สิบ เอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ใช่เล่นเล่นแล้วเนี่ย แปดสาม แปดสี่สามเนี่ย เอ๊ะ ไม่ได้อะ เอ้ย สามสิบ ขอ big win อีกสักรอบไป เฮ้ย มาปะ big win อีกสักรอบไป เออ ปึ๊บ โอ้โห ได้อยู่ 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 เออ ปึ๊บ สุดยอด สุดจริง สุดจริง เออ อือโอ้โห ได้ free spin ด้วย แจ่มแมวเลยครับ โอ้โห บางนี่แบบ ทิ้งรถโรตีไม่ไปขายโรตีแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้ย สุดๆไปเลยฮะ บางไม่ขายโรตีแล้วนะ เฮ้ย อ่า free spin ชิวๆไป ชิวๆไปได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เอ้ย เอ้ย free spin ไม่เกลือนะเอ้ย โอ้โห เฮ้ย มาเรื่อยๆ free spin เผลอๆดีกว่าไม่ฟรีอีกนะเนี่ย เอ้ย อะไรวะ โอ้โห big win นอนนอน สี่ร้อยสิบ เอ้ย อะไรครับเนี่ย สี่ร้อยสิบ โอ้โห เครดิตมาพันสองแล้ว ยังไงดี ยังไงดี ไปต่อ <laughs> ยังไปต่อนะ เออ ไป โอ้โห จากสองเก้าเก้านะทุกคนมาพันสองแล้วเนี่ย เฮ้ย เล่นนะ เออ <laughs> เฮ้ย big win สองทีติดอ่ะ เอ้ย สองทีติดเลย รัวๆเลย บังไม่ไปขายโรตีนะ บอกแล้วตอนแรกจะไปขายโรตีแล้ว โอ้ย โล่แจกกัน สี่สิบ เออ ได้อยู่ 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 เอ้ย สวย มาเรื่อยๆนะ ดีกว่าไม่มานะ เออ โอ้โห เฮ้ย เป็นเล่นไปนะ โอ้โห แตก แตก ยับยับ แตก ยับยับ สองร้อยยี่สิบ โอ้ ได้ free spin อีกแล้ว เฮ้ย อะไรมันจะดีขนาดนี้ เฮ้ย โอ้โห อ๋อ เอาให้ได้ลุ้นหน่อย ได้ลุ้นหน่อย เอ้ย free spin โอ้ ไม่ได้ ปึ๊บ มาแล้วฮะ อีกยี่สิบ โอ้โห เฮ้ย แตก แตกที่สองร้อยห้าสิบนะ เฮ้ย สองร้อยห้าสิบนะ สองร้อยห้าสิบ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มา โอ้โห มา ต้องเพิ่มแล้วว่ะ ไม่ไหวละ หกสิบละ บังไม่ไหวละ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ ต้องเพิ่มแล้วนะ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้กับบังนะหนู <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เออ พันสองอยู่ เฮ้ย บังใจไม่ดีแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย แต่คุ้มแล้วนะเนี่ย จากสองเก้า สองเก้าเก้านะ ต้นคลิปมาบอกสองเก้าเก้านะ ไปดูได้เลยต้นคลิปนะ เออ เฮ้ย ยี่สิบ โอ้ย โอ้ย ให้ได้ ให้ได้ชื่นใจหน่อยไว้ เออ คืนมาหน่อย คืนมาหน่อย เออ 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 สวย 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 โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อย่านิ่งดิ อย่านิ่งดิ เอ้ย <laughs> เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่แล้วนะ เอา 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 โอ้โห มาหน่อย เร็วๆ มารัวๆหน่อย มารัวๆหน่อย เฮ้ย มารัวๆหน่อย บังใจไม่ดีเนี่ย เหลือเก้าร้อยแล้วเนี่ย เฮ้ย เออ เอาละ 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 เฮ้ย ไม่ใช่นะวะเดี๋ยวไปซื้อรถโรตีคืนมาเดี๋ยวมาเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกเฮ้ย ว่าน่าอยู่ เออ เออเฮ้ย โบนัส เฮ้ย โอ้โหโบนัสเกม โอ้โห สิงโตน้อนน้อนสิงโต โอ้โห ได้ดาบ เฮ้ย เอาตรงไหน ปึ๊บ ขวา เฮ้ย แงบเฮ้ย ไม่โดน เออ ขวาอีกรอบนึง โอ้โห เลยโล่ว่ะเอ้ย มา มา เอ้ย ดาบคู่อ่ะ เอ้ย เอาไง เชี่ยงเฮ้ย มึงหลบเก่งจังอ่ะ เฮ้ย โอ้หลบเก่งเกิน <laughs> ไอ้สิงโตเวน <laughs> เอ้ยโล่วะโล่อีกแล้วเอ้ยกันได้เว้ยมาแล้วห้าร้อยสี่สิบ หมดละโอ้ได้มาห้าร้อยสี่สิบโอ้ยสิงโตเวนมันหลบเก่งจังวะ <laughs> เอ้ย โอ้ตัวแรกอย่างนึกว่าจะน่ารักเฮ้ยไม่น่ารักเลยหลบเก่งจริงๆเอ้ยบ้า เอ้ยตั้งชื่อมันสิงโตเวนแล้วกัน <laughs> เอ้ย เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆได้คืนแล้วเมื่อกี้ได้มาห้าร้อยสี่สิบนะโอ้โบนัส โบนัสมาเฉยนะบังตกใจเลยโอ้เดี๋ยวเพิ่มเป็นเก้าสิบกัน เฮ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์เฮ้ยโบนัสมาอีกสักหน่อยไปเอ้ย เฮ้ย ว่างูองุ่นมาแทนเว้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอามาคืนเอามาคืนเอามาคืน โอ้ยได้มาละพันสองวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ไปไหนเลย บ้า เออ เดี๋ยวทุนสองเก้าเก้าก็ เอาเรื่องอยู่นะ เออ มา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  เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ มา อ่ะอีกสักรอบไป ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ สวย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  โอ้น่าจะโอเคแล้วน่าจะพอแล้ว โอ้โหได้ละพันสองสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้บังไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ